กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรก ประจำวันอังคารที่ 16 กุมภาพันธ์ พศ 2564 ครับ ก่อนอื่นขอสรุปผลคู่เมื่อคืนที่ให้ไปนะครับ ระหว่างเกนเคอริ บิจี้ครับพบกับเบซิตัสครับ ครึ่งแรกเบซิตัสยิงได้ 1-0 จบ เต็มเวลาครับเบซิตัสชนะไป0-3 แต่คู่นี้ยิงไวครับ ราคายังไม่ได้เราก็ไม่ได้ไม่เสียครับ ส่วนวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับ คู่ระหว่างน้ำตาลทรายมิตรผล เอ้ย ราชบุรีมิตรผลครับ พบกับโปลิศเทโร FC คู่นี้ครับราคาเปิดมา ราชบุรีต่อครึ่งลูกครับ สูงเต็มเวลา 2.75 ครับ เรามาดูราคาพูกันครับ ราคาพู เปิดมาครับจ่ายราชบุรีชนะ 1.80 เสมอจ่าย 4.00 และถ้าทีมเยือนโปลิศชนะครับจ่าย 3.25 ราคาปัจจุบันครับ ไหลขึ้นครับ ราชบุรีชนะจ่าย 1.95 เสมอยังจ่าย 4.00 เท่าเดิมครับ และทีมเยือนชนะจ่าย 3.00 คุณราคาแบบนี้แสดงว่าทีมเยือนมาเปิดเกมสู้นะครับ เรามาดูผลงาน ทั้งคู่ครับ 19 นัดครับ ราชบุรีครับ ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 8 ครับ ยิงได้ 32 เสีย 31 ครับ ยิงได้เยอะเสียเยอะครับ มี 29 แต้มอยู่อันดับ 7 ครับ ส่วนทีมเยือน โปลิศเทโร FC ครับ แข่ง 19 นัดครับ ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ไปถึง 8 ครับ ยิงได้ 22 เสีย 30 ครับ มี 25 แต้ม อยู่อันดับ 10 ครับ วันนี้ครับถ้าราชบุรีชนะครับ จะขยับขึ้นไปอยู่อันดับ 3 ครับ เท่ากับบุรีรัมย์ ผลงานการพบกันครับของทั้งคู่ครับ 10 นัดหลังสุดครับ มีการทำประตูในครึ่งแรก 8 เกมจาก 10 เกมครับ และยิง 2 ประตูรวมกันขึ้นไปครับ 8 เกมจาก 10 เกมเช่นกันครับ เฉลี่ยครับ 80% ทั้งคู่ครับ ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง ผลงานของเจ้าบ้านครับราชบุรี 10 นัดหลังสุดนะครับ ยิงครึ่งแรก 9 เกมจาก 10 เกมครับ และยิง 2 ลูกขึ้นไปครับ 9 เกมจาก 10 เกมเช่นกัน 90% ครับ มีประตูทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังครับ ผลงานทีมเยือน ยิงครึ่งแรกครับ 9 เกมครับ และยิงประตูครึ่งหลังและเสียประตูครึ่งหลังครับ 8 เกม ถือว่าสถิติดีทั้งคู่ครับคู่นี้การทำประตูครับ ไม่ได้ก็เสียครับ มีแน่ๆ สถิติการทำประตูครับ 5 นัดหลังสุดครับของเจ้าบ้านราชบุรี แข่ง 5 นัดครับ ยิงได้ 5 เฉลี่ยก็ยิงได้นัดละประตูครับ เสียไปถึง 8 ประตูครับ เฉลี่ยเสียนัดละ 1.6 ประตู ส่วนทีมเยือนโปลิศเทโรแข่ง 5 ครับ ยิงได้ 7 ครับ เฉลี่ยยิงนัดละ 1.4 ประตู ส่วนเสียนี่เสีย 10 ประตูครับ เฉลี่ยเสียนัดละ 2 ประตู ถือว่ากองหลัง ค่อนข้างหลวมครับทั้งคู่ครับ กองหลังหลวมทั้งคู่ คู่นี้จึงมีโอกาสทำประตูกันค่อนข้างสูงครับจึงเลือกมาเป็นตัว VIP เดี๋ยวมาดูสถิติการทำประตูของราคาพูนี้ครับ ราคาพูปัจจุบันเทคนิคใหม่ครับ ของพี่ปูครับ หรือพี่หมีภูประจำกลุ่ม 45 over เจ้าพ่อตัวเลขครับ พี่คนนี้ใครสนใจครับ เทคนิคดีๆครับ วิธีการคัดบอลเรามีสอนในกลุ่มครับ มีบอกในกลุ่มตลอดนะครับ @45over @45over รายนี้รายเดียวเท่านั้นนะครับ แอดเราทักมาขอเข้ากลุ่ม VIP กันได้ครับ ราคาพูล่าสุดครับ จ่ายเจ้าบ้านชนะ 1.95 เสมอจ่าย 4.00 และทีมเยือนชนะจ่าย 3.00 มีแข่งทั้งหมดครับ 261 นัดครับ เจ้าบ้านชนะ 128 นัด เสมอ 59 นัด และทีมเยือนชนะ 74 นัดครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ เจ้าบ้านชนะ 49.04% เสมอ 22.61% และทีมเยือนชนะ 28.35% ครับ 10 นัดหลังสุดของราคาพูนี้ครับ มีการยิงครึ่งแรกทั้งหมด 16 เกม และยิง 2 ลูก 18 เกมครับ จาก 20 เกม ถือว่ามีประตูกันค่อนข้างเยอะ เจ้าบ้านครับชนะทั้งหมดครับ 13 เกมจาก 20 เกมครับ เสมอ 4 เกม และทีมเยือนชนะไปเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นครับ และมีประตูกันทุกนัดครับ 20 นัดหลังสุดครับ การันตีว่ามีประตูแน่นอน อย่าลืมนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP ครับ แอดมาเลยครับ @45over @45over ในกลุ่มยังมีพี่ๆอีกหลายท่านนะครับ ที่ให้บอลครับให้บทวิเคราะห์ และบอกเทคนิคต่างๆครับสำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ